สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกับ Siwaphon Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา cast เกมให้ดูกันนะคะว่า จากที่เรานั้นห่างหายจากการ เล่นเกมไปสักพักหนึ่ง เราไม่รู้ว่าฝีมือเราจะตกหรือว่า จะตกเลย หรือว่าเล่นไม่ได้เลย หรืออะไรเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูกันนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเข้าไปรับของนะคะ ไปดูไอเทมต่างๆนะคะ ว่าวันนี้เขาแจกอะไรหรือว่า ให้เรารับอะไรทำภารกิจอะไรนะคะ วันนี้ที่เราจะเล่นนะคะเราคือเราก็จะ เล่นสี่สี่นะคะ ว่าดูนะคะว่าตาแรกเนี่ยเราจะแพ้หรือว่าจะชนะนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมา ดูต่างๆนะคะ
Somewhere, a new dawn of civilization shall come.
วันนี้นะคะเราก็เลือกตัวนักแสดงเป็นโมโคนะคะ คือเป็นผู้หญิงนะคะ วันนี้เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะ เก่งหรือไม่นะคะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนทรงผมให้ใหม่นะคะ แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนเสื้อด้วยก็ได้ แต่ทรงผมอันเก่าก็สวยอยู่แล้วนะ เปลี่ยนดีกว่าค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน
A new dawn of civilization shall come after this endless night. A new dawn of civilization shall come after this end.
ก็คือชุดที่เราจะลงแข่ง สี่ต่อสี่ นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ชุดหรือเปล่าที่เราจะทำให้แพ้หรือชนะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
สภาพไก่ป๊อกป๊อก
วันนี้ที่เราจะเลือกเล่นนะคะคือ สี่สี่ จัดอันดับ
โดง
นั่นเองนะคะ
ไปโดง
เดี๋ยวเราก็กดเลยค่ะ แล้วก็รอ
โดง
อะไร
คนเข้าร่วมนะคะ
กูยังไม่เข้าเกมเลย
โยม
อะ
โยมลง
มาแล้วมาแล้ว
จะมาอยู่โยมลง
อะไรมึง
เอาเดี๋ยวต้องใช้กับคำหยาบด้วยกันโยม
ฮะ
ช่วยด้วย
First blood.
ตายแล้ว ตายแล้ว
อ่าโยมพระพระพระตายไม่รู้
เฮ้ย
อ๋อดอกควายเนี่ย
นี่ก็คือโฉมหน้าของทีมเราที่จะมาเล่นวันนี้กัน
ไปเหรอโยม
เฮ้ย
นะคะ
Double kill.
เหี้ยอะไร
นี่เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ
ทำไมโยมถามทำไมโยม
ต่อไปนะคะเราก็จะให้ดูกันยาวๆเลยนะคะว่าวันนี้เราก็จะแพ้หรือว่าชนะนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแตกหัวแตก
ไอ้โดมุกมันมาไอ้โดไอ้
ส่วนในคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบจากเพื่อนในเกมนะคะ
ไอ้ที่ สามสองอ่ะ
อะไรนะ
ถ้าเขา
ไอ้สามสองมันที่ชื่อมัน
พูดพูดมาก็ขออภัยด้วยนะคะ
ไอ้มุกเหรอ
ไอ้มุกสามมุกสองอะไรด้วย
แล้วไง
เหี้ยไอ้เหี้ยยิ้มเลยอย่ายิ้มใหญ่เลยโดมาไอ้ไอ้โดไม่มาเลยไอ้โดตรงวิวไป
มึงนั่นแหละมึงยังไม่มาอีห่าได้เอาขนมมึงสะใจบ้านแหละ
<laughs>
กู
อะไรเหรอไอ้โดง
กูเป็นบ้า
คำอะไรโดงไม่ได้ข้ามมาไอ้เหี้ย
กูเป็นบ้า
ขำหรอก
กูเป็นบ้า
อะอะไรนะ
กูเป็นบ้า
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโด่งไม่เป็นบ้าชิบหาย สัตว์แม่งนี่ ขาไม่ได้เรื่อง
เออดูดู
ที่ไม่โด่ง
นี่
ไอ้โดมอยู่คำนี้กูมากเลย เหี้ย
ตายอีกเลย
First blood. Double kill.
ไอ้เหี้ย
กูเหี้ย
เหี้ยกูขับไปโด่งอีกแล้วสัตว์
เหมือนไอ้พี่กูแปลกไอ้เหี้ยไม่ทำอะไรเลย
อะไรนะ
กดแล้ว กด
ไอ้โดด ไอ้โดด กูขาเลยเฮ้ยอ่ะคืออื่นเราใจใจเล่นเลยไอ้ไอ้ที่โดดไม่ขำคนเดียวเลย ไอ้หน้าหี
กูไม่ตั้งใจ กูไม่ตั้งใจเล่นตรงไหนวะกูก็เล่นแต่กูขำอ่ะ
เหี้ยขำนั่นแหละไอ้สัตว์ เหี้ยเป็นนุชบ้าป่ะ เนื้อไอ้ก้าไม่ขำใหญ่ไอ้โดดไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้ก้า ไอ้ก้ามันมันเล่าบอกว่ามันเนี่ยมันมันพูดแต่พ่อเลยพูดเลย ไอ้โดดไม่มันถือถีบขายพ่อเลยเด็กไอ้ก้าเป็นข้าสุดกาเลย อย่ากา
ไอ้ก้าวมันเป็นบ้าทำไมมันเอากาว
ไม่ใช่ไม่ไอ้ก้ามันถีบแขมันถีบขายพ่อไหม พ่อก็ถีบขายคือในไอ้เหี้ย ไอ้พ่อไม่เจ็บไอ้ข้อไอ้ก้าไอ้เหี้ยไอ้ก้าเจ็บโอ้โหเจ็บขาไอ้ไข่
เห็นตัวมาร์ค
โอ้ย
เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เว้ย
First blood.
ดูค่ะช่วยด้วยค่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ดูให้อยู่ดูให้อยู่ เฮ้ย
ไม่ได้เด็กกูหรอกกูเอาหมวกคงมา แย่กูคือติดหัวแตก เดี๋ยวมันมีตัว ดูวะโอ้ย
อ่ะ
Double kill.
แต่มัน แต่มันอาการมันไอ้นี่มันไม่รู้มันมาหรอ เดี๋ยวมันเจ็บไม่สั่นนะลูก
ยุ่ง
เจ็บ
รีบซ้ำรีบซ้ำ
อ่า
เองต้องรีบซ้ำออก
ไม่กดโปรเลย ลองตายเลย
ตายหมอกเลยยังไงก็ไม่รอด
ไอ้เราอยู่กับใครไม่หรอ
อยู่พี่
ไอ้แม่
ไม่รู้
อ้าวไอ้โด่งมันฆ่าแม่เลยเหรอไอ้เหี้ยโหดร้ายมากเลย
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อยู่ถ่ายคลิปลงไม่เห็น
อ๋อ
ฆ่าฆ่าแม่ตัวเองแม่แม่หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวแม่เหี้ยก็เครียดเลยฆ่าแม่ตัวเอง โอ้โหพี่ก็เครียดเลย เหี้ยไอ้เหี้ยเอาพ่อมึงไงโด่ง
มันเล่นตรงไหนวะขำจริง
อ๋อไปเจอฆ่า ฆ่าหอคุณต่อหา
เฮ้ย มึงเล่นดีๆที่กูตึงอยู่
เดี๋ยว เฮ้ยแซง
ครับ
มีตานี้เราไปเล่นเรียน
เองจะเล่น
ไปรับเกรดเลยโด่งตั้งแต่มึงไม่เล่นเลย ก็มึงไปหา เพราะว่าโดดมันตาคาที่จำเป็นมันฟื้นได้ฟื้น
เออ เล่นดีๆดิ ไก่
อ่าอ่าแกพ่อ
เล่นดีๆเล่นดีๆ
นี่โดนดักข้างหลังเลย
เพื่อนดักดีเพื่อนดัก
แล้วกูไม่เคยมาสักคนไอ้เหี้ยฝั่งกูเนี่ย
ฝั่งไหน
เหี้ย ดีเหี้ยคนเลย
แล้ว แล้ว
คนเฮ้ย อันแน่โดนลูกเนื้อเปล่า
เอ้ามันยิงโอ้โหเหี้ยเอ้ยยิงดียิงดีไก่
First blood.
ไก่ชิบหาย
แต่พ่อมึงตัด
เออพี่กูบอกเล่นยังไงกันวะเนี่ย
มันจะตายหาแล้วอ่ะ
เพื่อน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 จุ๊บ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 
ไม่ได้
ได้เอ้ยได้
Ace!
ได้
แช่งเพื่อนดูดิแช่งเพื่อนนะเอ้ย
ได้เถอะ
ตายแล้วเหรอ
เราเรียนเพื่อนดิ มึงไม่ได้เจอกูไอ้โดเนี่ย ที่เรียนแน่
ไป
ไอ้โด
เป็นไงคะในที่สุดเราก็แพ้จนได้นะคะ จากการที่เราไม่ได้เล่นนานนะคะ ก็ส่งผลทำให้แพ้ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะว่า เป็นยังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง Siwaphon Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย